ก็สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ก็มาอยู่กันในมาเกม Minecraft นะฮะ วันนี้ก็อยู่กันใน EP ที่ 4 แล้วนะปรบมือปรบมือปรบมือสิ เป็นไงมีเอฟเฟกต์ไม่ต้องตัดต่อ <laughs> อันนี้ก็เป็นบ้านเราเองนะก็สร้างไปจาก EP ที่ 3 นะ เราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เนื่องจากมันจะกินเวลาเกินไปเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันนะ ใช่ไหม ดูดิตรงนี้ว่าจะสร้างบ้านแต่ไม่เอาละเอาเป็นแบบที่พักอาศัยแบบสวยดีนะสวยดี ออกแบบเองอะ ปั๊บเพื่ออะไรไม่รู้เราก็จะไปดูทางนู้นกัน บ้านเมียเราเองเนี่ย เธอทำอะไร โอ้โหบ้านใหญ่โตอ๋อมีการตั้งกันพี่บี้ด้วย ทำไมไม่ตั้งขยับมาอีกให้แบบห่างสักบล็อกนึงอะไรเงี้ย
ไม่เอาเพื่อความสวยงาม
โอเคหาที่สบายใจ ไหนเธอหมู่บ้านไปทางไหน
ก็ทางนู้นน่ะเออเดินตรงไปเรื่อยๆตรงไปตรงนั้นแหละเห็นแสงสีไฟไหมแสงไฟไหม
ไหนวะ
ก็เจอตอนกลางคืนเหมือนกันนั่นแหละ
เราก็จะไปหมู่บ้านกันนะเมียเราไป เจอหมู่บ้านใช่ ตอนนั้นเรากำลังท่องโลกอยู่เกี่ยวอะไร เธอฟาร์มของหมดยังเนี่ย
โอ้เรียบร้อย ลองไปเช็คดู
นางก็ปนคออะไรบ้านั่น skeleton skeleton เฮ้ย creeper เสียงมันบอก
ซอมบี้โดนอันนั้น
โดนอะไร
โดนเชอรี่เขาที่เขาปลูกไว้
โอ้ดีนะบ้านชาวบ้านกูไม่พัง อย่าทำร้ายฉันเลยสวัสดีชาวบ้านมีอะไรให้กูปล้นไหม ไม่มีนะโดนปล้นของไปหมดแล้ว ด้วยฝีมือ เดี๋ยวนะ ฮะ นี่กูปิดประตูแล้วกูเด้งเข้ามาในนี้เลยแล้วนี่ กูก็งงนะฮึบ มาดีมาดี มาดีนายคิดว่านายเนี่ยเหรอเข้ามาดีฮะ มาดีมาดี ตาเบิร์ดทีม ดาบเดียวก็เบิร์ดทีมได้นะจ๊ะ มี iron golem ด้วยนะทุกคน โอ้ก็มี emerald ให้เราเอา ปั๊บ ปึ๊บอันนี้เป็นเมล็ดอะไรวะเมล็ดฟักทอง ไม่รู้เก็บไว้ก่อน part นี้เราก็ว่าจะไปลงถ้ำกันนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น เราเกลียดที่นี่จริงๆนะ
เธอโดนเชอรี่ใช่ไหม
ใช่
โง่จริงเลย
<laughs> อะไรนะ
<laughs> ไม่เป็นไร
แชทกลุ่มเด้งอะไรมาไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยคุยกันเพื่อน โอ้โหบ้าน อีหยังนี่ก็แมปมันบั๊กแล้วบ้านชาวบ้านมาอยู่ใต้ดิน แต่ก็สวยดี ก็สวยดี
ใช่แล้วก็ฟาร์มแล้วตรงนั้นน่ะ
ใช่ ไม่เหลืออะไรให้เราเลยทุกคน เป็นการฟาร์มแบบไม่เผื่อแผ่นะฮะ
เอามา
มาโอ้ เจอทะเลทรายบวกน้ำแข็งเอ้ยเจียตกใจโกเลม เธอเหลืออะไรให้เขาบ้างถามจริง
ไม่มีบอกแล้ว
<gasps> ไม่เหลืออะไรให้เราเลยนะ อันนี้เป็นเตา เดี๋ยวก๊อปปี้ไปสร้างบ้านดีกว่า <gasps> เราก็มีอาหารอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่น่าจะพอ ใช่ ปึ๊บ
มีเหล็กไหมเธอ เหล็ก
เหล็กมีอยู่ 30 กว่าอันอยู่บ้าน
ก็เจ็บ เหล็ก
ไม่เหลืออะไรให้ฉันเลย ตรงนี้ก็กลายเป็นหมู่บ้านร้างนะ นอกจากโดนฟาร์มของไปหมดแล้ว <laughs> ขุด มาทั้งทีก็ต้องหอบของกลับบ้านบ้าง ใช่ไหมเธอ
มีด้วยเหรอวะ อ๋อ
ชาวบ้านบอกไม่ต้องการหรอกเอาไปเลย พวกมนุษย์เลว ปัง แล้วเขาก็
มันจะคงจะบอกว่ามึงมาบ่อยจังเลย
<laughs> เราก็จะมาฟาร์มของขโมยของเสร็จเราก็จะไปที่อื่นนะฮะ เนื่องจากไม่มีอะไรให้เราปล้นแล้ว โดนคนแถวนี้ปล้นไปหมดแล้วนะ
ช้าเองอ่ะเออ
ขอโทษครับขอโทษครับ โอ้ตรงนี้ก็จะมีทะเลทรายน้ำแข็งนะ ใช่ มันชื่อทะเลทรายน้ำแข็ง
เออเฮ้อ
ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยกันเพื่อน สาเบอร์เต็ม นี่ ผ่านมา4 นาทีแล้วยังไม่ทำเลยเลยจะกลับบ้านทางไหนวะ
ไม่รู้
เราก็จะเดินโง่ๆกลับบ้านนะทุกคน จะมีกระดูกไหม ไม่มี เดี๋ยว นี่มันก็เช้าแล้วเราไม่ควรหาเรื่องกันนะแมงมุมสไปเดอร์แมงมุมสินะ นายคิดว่านายเป็นใครถึงจะชนะเราได้ฮะ จาก part ที่แล้วเราก็ไปฟาร์มของสร้างบ้านกันนิดหน่อยเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมาย ใช่ ไม่มีอะไรเลย ก็กำลังเดินทางกลับบ้านเธอทำอะไรอยู่
ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำไมได้ยินเสียงไอ้ อันนั้นด้วยวะ ตัวม่วงๆอ่ะ
อะไรตัวม่วงๆวะ
ก็ตัวม่วงๆอ่ะเออฮะ
Enderman นะ ไม่รู้มันก็ warp อยู่แถวนี้แหละ มีเห็ดด้วย ทุกคนตอนนี้ผมหลงทางบ้านกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหน คนละเรื่อง เธอบ้านอยู่ไหน
ไม่รู้
เธอไปแผนที่เธอในหีบหรือยัง เปิดแผนที่ก็ได้ปะ อ๋อ กูมาผิดทางนี่
อยู่แถวนี้จริงๆด้วย
อะไรอยู่แถวนี้วะ
แมน
อ๋อ
แมนจริงๆเลย
เดี๋ยวอีกสักพักจะไปลงเหมืองกัน จะไปด้วยไหม
ไปเลยไปเลย ขอทำอะไรก่อน
โอเค ตอนนี้เราก็เดินมาถึงไหนแล้วไม่รู้นะ เดินมามั่วๆทุกคน หลงทางอีกแล้ว เป็นโซโลนะ โซโลเป็นตัวที่หลงทาง โอ้โห ว้าว นี่มันถ้ำ อเนกประสงค์เป็นไง ตั้งชื่อถ้ำได้ แล้วก็เจอบ้านเหรอ โอ้ยเหี้ย Enderman warp เล่นตกใจหมดเลย ตอนนี้ก็มาอยู่เทือกเขาเนเวอร์เรสต์
ใช่เหรอวะ มั่วแล้ว
ไม่มีไฟไปลงถ้ำไง
ก็สร้างดิ
เย้เราได้ขนนกมา กูต้องดีใจใช่ไหมได้ขนนก
ขนไก่ไม่เหรอวะ
เสียงอะไรวะ
มันไม่เคยได้ขนนกมันไม่เคยมีมันมีด้วยเหรอขนนกอ่ะ
อ๋อขนไก่ โอเค ขอโทษ อันนี้ก็เป็นแปลงผักเรานั่นเองนะ ปาบปาบปาบ แปลงผักอเนกประสงค์ที่ปลูกทุกอย่างไว้นะฮะ เปิดฟิง นี่ก็จะมีพวก พันเมล็ด <laughs> ยัดไว้ที่นี่นะฮะ เธอพร้อม ลงถ้ำหรือยัง เฮ้ย สวัสดีน้องหมา กูยังไม่มีกระดูกให้มึงขอโทษด้วย อย่าเศร้าไปเลย อันนี้ก็ emerald นะฮะ กับ diamond ปล้นมาจากบ้านชาวบ้านไม่ต้องถามว่ากูเอามาจากไหนนะฮะ ฉันไปปล้นมาเองแหละ พวกนายก็อย่าว่าฉันเลยนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งแล้วกัน EP นี้เราก็จะไปลงเหมียงกันก่อน ไปลงเมี่ยงกันนะ เฮ้ยขอโทษ เอาไม้มาขอหน่อย ขอไม้หน่อย
ไม่มี
แน่ใจ
อือฮึ
โอเค ไม่มีก็ไม่มี ไปลงเหมืองเราเอาแค่ที่ขุดไปก็พอนะทุกคน กับอาหารพร้อมรบ แผนที่กูว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าถือไปเถอะ แค่นี้ก็ของก็จะเต็มตัวละ เฮ้ยสวัสดีน้องหมา ไม่มีอะไรให้มึงเดี๋ยว ดูบ้านเรานะฮะทุกคน โอ้โห บ้านกะโหลกกะลามากเลย เฮ้ย นี่สวยสุดแล้ว พวกนายอย่าว่าเราเลยนะ ทำไมต้องดัดเสียง
อืมทำไม
ก็มันรอ ใช่ไหม ลืมเอาไฟมาวะ กูกำลังจะไปลงเหมืองแต่กูลืมเอาไฟนะทุกคน ซึ่งไฟกูอยู่ไหนก็ไม่รู้ ต้องทำใหม่ละ นั่นแหละฐานเรามีเยอะนะ มีคนไปลงเหมืองมา
ขโมย
ดูฐานตั้ง56ก้อน อันนี้ก็57อันนี้ก็29นะ อันนี้ก็9เองน้อยมาก หมดแล้วล่ะ ใช่หมดแล้ว ก็ถือว่านิดหน่อย เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ กูลืมเอาถ่านทุกคน ก็เราก็น่าจะได้ไฟเยอะพอสอคออยู่นะ เราถ่านลงไปด้วย ก็ไม่ได้เสียหายอะไร จะไปเขาไหม
ไปไหน
ลงถ้ำยังไงล่ะ
เอาไว้ก่อน
โอเค งั้นเขาไปลงรอนะ
อือฮึ หลงทางนะจ๊ะ
ไม่หลงหรอกระดับเขา
แน่นอน100%คือหลง
จะดูถูกข้าเกินไปแล้ว
ไม่ได้ดูถูกก็ดูถูกแล้วใช่มันถูกแล้วใช่ที่เราเขาดูมา
<laughs> เราก็จะลงถ้ำแถวๆบ้านด้วยนะฮะ เฮ้ย เธอลงไปถึงไหนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน ลงไปชั้นลาวา
โอ้โห คุณจะกลับขึ้นมาไงวะ เจ็บ โอ้โห มีรอยเขาลงไปแล้วนะ ป๊อก เหล็ก และขุด ปาบปรุบ ขอเยอะๆกว่านี้ไม่ได้ได้แค่3อันเนี่ยนะ EP นี้ก็จะลงเหมียงกันยาวๆนะทุกคน เป็นไง มีมอดมันก็สบายอย่างนี้แหละ ว้าว นี่มันกับดักชัดๆ เดี๋ยวขอหลบก่อน เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ปั๊บ ไม่มีคำว่าหลงทางสำหรับเรา ใช่ กูเจอทางตันไอ้เหี้ย ขอโทษที่พูดคำหยาบนะทุกคน กลับไงวะ เธอมารับเขาดิ
ไม่รู้
หยอกหยอกระดับเขาไม่มีคำว่าหลงอยู่แล้ว
ขอให้ปลอดภัย
เดินโง่ๆมากเลยนะทุกคน EP นี้ก็จะไม่มีอะไรเหมือนเดิม part แรกเราก็ยังไม่ได้ลงคลิปนะ ก็น่าจะลงวันพรุ่งนี้
ยังไม่ลงเหรอ
ใช่
นึกว่าลงไปละ
ก็กะจะรอครบ1วัน ลงวันละคลิปไงวันละคลิป
ช่วงนี้วันละคลิป แต่บางวันก็ไม่มีคลิปเลยใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยบัดดี้เปอร์ กูยังไม่ได้ขุดเลย มอดมันก็จะหลอนๆนิดนึงนะทุกคน เป็นการลงเหมืองที่กูรู้สึกว่าไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ปั๊บ ตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาทั้งหมด8กอง เย้8กองเลยเหรอ8บล็อกนะ เฮ้ยสวัสดีพี่ เราก็ยังไม่ได้อะไรจากการลงเหมืองเลยทุกคน เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆ จนจบโลกมังกร ผมจะพาทุกคนไปโลกมังกรกัน ไม่รู้ชาติไหนจะถึงนะฮะ
ชาติหน้าค่ะ
<laughs> ดูแต่ละ EP ที่ยังไปไม่ถึงไหนเลย เราจะไปในทางที่แฟนเรายังไม่ไปนะ เดินไปเรื่อยๆ เป็นการเดินที่ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย ใช่ไม่เจออะไรเลย โอ้ ค่อนข้างแย่นะเนี่ย ปาบ ปาบ ตกลงไป เจอชั้นลาวานะทุกคน ตอนนี้เราก็เจอทานลาวาแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เจอทานลาวาแล้ว ไม่คิดจะเจอไดมอนด์ให้กูเลยหรือไงกันนะ ขอไดมอนด์หน่อยครับเจอไดมอนด์มาขอหน่อย
ไม่มีค่ะ
โอเคครับ <laughs> คลิปก็ดำเนินการ คลิปก็ผ่านไปแล้ว 13 นาทีนะ ทุกคนก็แบบเล่นอะไรกูดูว่าไม่เห็นไม่เหี้ยอะไรเลย อย่าบ่น อย่าบ่น บ่นแทนผู้ชม กูรู้พวกมึงต้องบ่น ใช่ไหม ใช่ไหม ดูแหละ กูบ่นแทนให้ไง ไม่ต้องมาบ่นเลย เราเพิ่งได้บล็อกเหล็ก แค่นี้เองนะทุกคน เป็นการลงเหมืองที่ไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยวก็ได้
<laughs>
ได้ตายหาก่อนเพื่อน
ที่สุดแล้วแหละ ถึงจะพูดไปหลายครั้งแล้ว เราก็จะพูดอีกครั้งหนึ่งนะ
ว่า
คลิปเราจะ แต่ละ EP เรา
ไม่มีการตัดอะไร
จะลงแค่ 20 กว่านาทีเท่านั้นนะ
อ๋อ
เฮ้ย เจอทองเว้ย
เจอทอง กูไปทำอะไรได้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถามจริง
ป่ะ เราต้องดับน้ำนะทุกคน เราจะมาขุดทองกัน
เวลาไม่อยากหาข้าวนี่สัตว์เอ้ยไม่เจอเลย
เจอได้ดี
ฮะเออเนาะใช่เจอดีๆแล้วแบบพอตอนแบบกูหาจริงๆไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
แมงมุม นายคงไม่คิดจะสู้กับเราหรอกใช่ไหม ตาเบอร์ตีม นายไม่สู้แต่เราสู้นะจ๊ะ ปับ
โอ๊ยเจ็บ
ฮึบ ฮึบ เป็นไง เป็นการกระโดดเก็บ แร่ ตรงนี้ก็มีรอยคนมาแล้ว น่าจะ เธอมาใช่ไหม
เปล่าซะหน่อย เปล่าน้อยอ่ะ
ลงมาลึกขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
เราก็จะไปลำธารกันนะ บุกป่าฝ่าดง
โอ้ย เฮ้อ
อ๋อ กูไม่ไปละ กลับดีกว่า
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ มันเขาขึ้นไปทางน้ำ เราก็จะไปทาง ไหนดีทุกคน ทางที่ยังไม่มีไฟ แต่คงไม่ได้ไปเยอะขนาดนั้นหรอก อยากเจอแร่เหล็กอีกแล้ว ขอเหล็กเยอะๆหน่อย ปาบ อันเดียวเนี่ยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในฮะ เป็นไร
เธอกับดักที่เขาทำแบบไม่รอดแบบไว้แบบอะไรอะน้องเชอรี่อะ
อ๋อ แล้วเธอก็ไปเหยียบเองใช่ไหม
อืมว่ากูแหกก่อนซอมบี้จะตายแน่นอนเลย
<laughs> ไม่ใช่ไว้ดักซอมบี้ ไว้ดักตัวเอง
อืม
<coughs> เราก็จะเดินทางไปเจอทางตัน ใช่ กูเจอทางตันบ่อยอย่างเลย เฮ้ย เจอ emerald ต้องใช้ที่ขุด diamond ไป เฮ้ย ไม่ใช่นี่ อ๋อ สะดวกสบายดีเหมือนกันนะนี่ รู้สึกข้างบนจะมีทางอะ เราไป เที่ยวกันดีกว่า ปักไฟปุ๊บ แล้วก็เจอ ไอ้บล็อกฟ้ามันชื่ออะไรวะ
ลาปิสปะ
ลาพีช ลาพีช ทุกคนก็รู้จักไว้นะ <laughs> ทุกคนน่าจะรู้จักสำหรับคุณเล่นไหมครับ ผมก็รู้จักเลยอ่ะ แค่เรียกมันไอ้ก้อนฟ้าๆเฉย ปั๊บ
ขนนกสีฟ้าเรียกอย่างนี้ก็ได้นะ
ขนนกสีฟ้า
เพราะแบบทุบมาแล้วมันก็เป็นแบบเหมือนขนนกอะ
ปุ๊บ กูเดินมาขนาดนี้กูว่ากูหลงทางแล้ว หาทางกลับไม่เจอแน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วง เราจะหลงทางไปด้วยกัน ขอไดมอนด์หน่อยครับ ไดมอนด์ไม่มีเลยเหรอครับ
มันมีอยู่แต่มันไม่ใช่ทางนั้นไง
อ๋อ
มั้ง โอ้ย อีกแล้ว กูตายห่าก่อนแน่นอนเลย
อะไร <laughs> ปั๊บ
อีกสักพักมีชื่อขึ้น
ปึ๊บ โอ้ เจอเหมืองเหล็กฮะ เจอแตะเหล็กนะทุกคนตอนนี้ไม่เจออะไรเลย diamond ทัก100ก้อน100กองอะไรเงี้ยไม่มีหรือไง นี่มัน ขุดอะไรให้กูบ้างเนี่ย ขอเหล็กหน่อยครับ โอ้โหไม่ได้ต้องการมึงไงบล็อกขาวๆ อย่าดันกูไปหาเราอะเฮ้ยหวัดดีพี่ เราต้องรังแกคนไม่มีทางสู้นะ เขาก็คือ
เหี้ยจริงเลย
<laughs> ให้จะด่าเขาเขาเป็นคนดีขนาดนี้
โอ้โหเหี้ยจริง
ปับ สักพักเราก็จะได้เอาแร่ออกนะทุกคน ไม่ใช่แร่ดิบล็อก กลับบ้านทางไหนวะ
ทางที่มา
ก็ part นี้ก็จะจบกันลงเท่านี้นะ
แค่นี้นะ
<laughs> ใช่ ไม่มีอะไรมาก
โหไม่มีอะไรสนุกเลย
เจอกัน part หน้าครับ part หน้าเราก็อาจจะลงเหมืองกันเสร็จแล้วก็ได้ เฮ้ยเจอ lapis ว่ะมันเรียกงั้นใช่ไหม เออ เอาเป็นว่า EP หน้าเราก็จะลงเหมืองกันเสร็จแล้วนะ
หรือมันเรียกบล็อกฟ้าวะ
บ๊ายบายทุกคน จะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะบ๊ายบายครับ
ไม่ต้องกดหรอกโอ้กด2 ครั้ง